เธอจ่ายให้ก่อนสิเงินแค่ไม่กี่บาทเองอะ
นั่นน่ะสิเลี้ยงข้าวแค่นี้เอง แล้วจะบอกอะไรให้นะ
อืม
ที่พวกเราสองคนมากินข้าวด้วยเนี่ย ถือว่าเป็นบุญของเธอมากเลยนะ
ใช่นี่ถ้าเงินแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยทีหลังก็ไม่ต้องมากินข้าวกับพวกเราเลยนะ
โอ้ยเก็บของไว้ตรงไหนกันวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
เอ้ยซัน
อ้าวเปิ้ล
ทำงานที่นี่เหรอ
<laughs> ใช่แล้วไปไงมาไงถึงมาแถวนี้ได้เนี่ยฮะ
พอดีเปิ้ลเปิดบริษัทอยู่แถวนี้ แล้วถนนแถวนี้ไม่ค่อยดีเลยนะซันเปิ้ลขับรถไปมาเนี่ยยางแบนเฉยเลยยังไงซันช่วยดูให้หน่อยได้ปะ
อ๋อ อืม อืมได้สิ ใช่รถคันนู้นปะ
คันนั้นแหละ
โอ้โห รถเปิ้ลนี่หรูเหมือนกันนะเนี่ย
เปิ้ลเพิ่งออกรถมาใหม่อ่ะก็เลยไม่ค่อยไว้ใจใครอ่ะ
อ๋อ
เออคราวที่แล้วอ่ะจะเล่าให้ฟัง
อืม
เปิ้ลอ่ะเอารถป้ายแดงอ่ะไปเข้าอู่นะ
อ่า
แล้วคราวนี้พอขับออกมามันมีรอยขีดข่วนเต็มเลยอ่ะเขาดูแลให้เปิ้ลไม่ค่อยดีเลยอ่ะซันยังไงอ่ะฝากซันช่วยดูให้หน่อยนะ
อืม
แต่ซันน่ะก็คงไม่เคยมีรถสินะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า เอางี้กันเปิ้ลเดี๋ยวรถเปิ้ลเนี่ยเดี๋ยวเราดูให้แล้วกันส่วนเรื่องของรอยขีดข่วนเนี่ยรอบนี้ไม่มีแน่นอน
ขอบใจมากนะซัน
อืม
เออ วันนี้ช่วงบ่ายอ่ะ ลูกไม้อ่ะจำได้ปะ
อ่าอ่า
ลูกไม้อ่ะเขาชวนเปิ้ลกินข้าวแล้วคราวเนี้ย หลังๆเห็นเขาบ่นถึงซันด้วยนะยังไงอ่ะซันไปกินข้าวด้วยกันปะ
ช่วงบ่ายเหรอ
อืม
อืมถ้าเป็นช่วงเย็นได้ไหมอ่ะคือพอดีช่วงบ่ายเรามีงานต้องทำเยอะเลยอ่ะถ้าเป็นช่วงเย็นได้อยู่
หรอ เข้าใจอะนะ คนใช้แรงงานแบบซันเนี่ย ก็คงจะไม่ค่อยมีเวลา คงต้องทำงานเต็มเวลาไม่เหมือนอย่างเปิ้ลน่ะที่เป็นเจ้าของบริษัท
อ๋อ อืม
จะออกตอนไหนก็ได้ทำงานแบบชิลๆอ่ะ
งั้นอย่างนี้แล้วกันเปิ้ลเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันแล้วกันเดี๋ยวซันขับมอเตอร์ไซค์ตามไปแล้วกัน
เออไม่ต้องหรอกนึกได้ซันน่ะขับรถเปิ้ลไปที่ร้านอาหาร bangrak เลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเปิ้ลจะให้คนขับรถเนี่ยมารับเปิ้ลไปทำเล็บก่อนเนี่ยอู่ซันเนี่ย ร้อนมากเลยเนี่ยหน้าเยิ้มอุ้ย ไม่มีห้องแอร์ให้พักเลยเหรอเนี่ย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้ะ เฮ้ยรอนานไหมแก โทษทีอะ
ไม่นานหรอกก็แค่ครึ่งชั่วโมงเอง
พอดีฉันทำเล็บนานไปหน่อยอะแก เออฉันมีเรื่องจะเมา
อะไรอย่าเมามาสิ
วันนี้เว้ยฉันเจอซันด้วยนะแก
สั้นเหรอ
แล้ว แล้วแกรู้ไหมว่าซันอะทำงานอะไร
อะไรอะ
ฉันเจอนะแบบปวดหัวมากเลย เป็นช่างซ่อมรถอะแก
ช่างซ่อมรถ
โอ้ แต่ว่าฉันก็มีชวนซันมากินข้าวนะวันเนี้ย
ฮะชวนซันมากินข้าวร้านนี้เนี่ยนะ ร้านนี้ออกจะหรูแกแล้วซันจะมีเงินจ่ายเหรอ
เออว่ะฉันก็ลืมคิดไปอะแก
ปวดหัวฉันปวดหัวมากนะ
เป็นช่างซ่อมรถ ก็คงได้รายวันนะเนาะ วันละ300เดือนหนึ่ง ก็9,000ก็เยอะอยู่นะแก หักไปหักมาก็คงจะเหลือกินสัก500อ่ะ
เยอะอะไรกันล่ะแก
โอ๊ย
9,000
เนาะได้9,000กินอะไรอ่ะ
อืม
กินข้าว
อุ๊ย
เออมาแล้ว เออ
หัวเราะอะไรกันเหรอนี่คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะพอดีพวกเราอ่ะคุยเรื่องสนุกสนุกกันเธอมาก็ดีแล้วเธอนั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันนั่งกับลูกไม้เอง
อ๋อ ขอบคุณครับ
เออตายแล้วนี่ ทำไมมันกินข้าวแล้วไม่เปลี่ยนชุดหน่อยอ่ะเนี่ยถ้า แบบเนี้ยฉันไม่กล้าถ่ายรูปด้วยหรอกนะหรือถ้าถ่ายไปแล้วลงไอจีเนี่ยเพื่อนฉันต้องคอมเมนต์แน่ๆเลยว่าแบบ
แหม ลูกไม้เธอก็พูดเกินไปนะ คนทำงานน่ะ มันก็ต้องมีเลอะเทอะกันบ้างอ่ะ ซันเธอก็ไม่ต้องมาถือสาปากลูกไม้หรอกนะ เออไหนๆเธอก็มาละ เธออยากกินอะไรอ่ะสั่งได้เลยนะ
อ๋อ
คนใช้แรงงานอย่างเธออ่ะ ฉันเข้าใจ มันก็ต้องกินข้าวเยอะๆอะเนาะ
ใช่ นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยอ่ะแล้วนี่สั่งอะไรกันยัง
เออยังอ่ะก็รอมาพร้อมๆกันแล้วค่อยสั่งเนี่ยแหละ
โอเคครับ น้องครับน้องครับขอเมนูหน่อยครับ
อืม
นี่ค่ะเมนูรับอะไรดีคะ
แป๊บนึงนะครับของพี่เอาเป็นข้าวผัดหมูแล้วกันครับแล้วก็น้ำเป็นน้ำเปล่า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะ
อืม
ฉันนั่งรอตั้งนานเนี่ยสั่งข้าวผัดหมูจานเดียว โอ้ยมานี่เดี๋ยวฉันสั่งเอง น้องคะเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะแล้วก็เอาฟัวกราด้วยและที่สำคัญนะคะห้ามลืมเลยสลัดแซลมอนแล้วก็
ปูรัสก้าไหมแก
อุ้ย เออดีขอบคุณมาก <laughs> อันนั้นแหละ
โอเคค่ะ
ส่วนของพี่นะคะ พี่อยากได้ซุปเห็ดหอมใส่เห็ดทรัฟเฟิลอะค่ะแล้วก็ น้องมีพวกข้าวปั้นซูชิไหมคะ
อ๋อมีค่ะ
คืออย่างนี้งั้นเอามาให้พี่เลยแคลิฟอร์เนียมากิอะค่ะสองที่
อืม อ่ะ
รอสักครู่นะคะ
อิ่มปื้อเลยเนาะแกเนาะ
อืมอิ่มมากเลยอ่ะ
ถ้างั้นเช็คบิลกันดีกว่าเนาะ
อืม
น้องคะเช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด 2,800 บาทค่ะ
เดี๋ยวพวกแกไม่ต้องจ่ายนะมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
อืม
โอเค2,800 อุ๊ย ตายแล้วว่ะ มือถือแบตหมด
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายเองแก
รบกวนเลย
อืมอุ๊ย ฉันลืมเอากระเป๋าเงินมา ตายแล้วลืมได้ยังไงเนี่ยเออซัน เธอเป็นผู้ชายอ่ะเธอจ่ายให้ก่อนสิเงินแค่ไม่กี่บาทเองอ่ะ
นั่นน่ะสิเลี้ยงข้าวแค่นี้เอง แล้วจะบอกอะไรให้นะ
อืม
ที่พวกเราสองคนมากินข้าวด้วยเนี่ย ถือว่าเป็นบุญของเธอมากเลยนะ
ใช่นี่ถ้าเงินแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยทีหลังก็ไม่ต้องมากินข้าวกับพวกเราเลยนะ
นี่ เราถามหน่อยดิ ทำไมพวกเธอสองคนเนี่ย ชอบพูดจาดูถูกเขาด้วยฮะ ใช่เราเข้าใจนะว่า เงินเนี้ยมันไม่กี่บาทมันไม่กี่พันเองนะ แต่สำหรับเรานะ อาชีพซ่อมรถของเราเนี่ย เงินเท่านี้ เรากินข้าวได้หลายมื้อเลยนะเว้ย แต่เห็นว่าพวกแกเป็นเพื่อนเก่าเราก็เลยมากินข้าวด้วย นี่เปิ้ล ถ้าวันหลังแกไม่มีเงินนะ ก็ไม่ต้องชวนเรานะ ส่วนกับข้าวมื้อนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจ่ายเอง น้องครับเดี๋ยวบิลค่าอาหารมื้อนี้ลงชื่อพี่ไว้นะครับ
อ๋อได้ค่ะ คุณซันคะวันหลังจะพาเพื่อนมาทานอาหารที่ร้านน่ะก็แจ้งไว้ก่อนสิคะ จะได้จัดอาหารที่แพงแล้วก็ดีที่สุดไว้ให้เลย ดูสิคะรายการอาหารวันเนี้ยพื้นๆทั้งนั้นเลย ไม่สมฐานะเจ้าของร้านเลยนะคะ
ฮะ เจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ คุณซันเป็นเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
ฉันไปด้วยสิเปิ้ล
เดี๋ยวก่อนสิเปิ้ล คือเมื่อกี้ เราเอารถเธอไปล้างมาให้อ่ะนี่ และเผอิญเราไปเจอ สัญญาเช่ารถของเธอนี่รีบไปคืนนะคืนช้าเนี่ยจะโดนปรับเอานะ
หืมสรุปที่ใช้อยู่เนี่ยรถเช่าเหรอแล้วบอกว่าบ้านมีรถหลายคันกระจอกจริงๆเลยกลับไปก่อนเลยไปเดี๋ยวฉันนั่งแท็กซี่กลับเอง
เฮ้ย ลูกไม้ เดี๋ยวสิ ลูกไม้ ลูกไม้ รอก่อนสิ ลูกไม้
就算全世界离开你，还有一个我来陪。怎么舍得让你受尽冷风吹？就算全世界在下雪，就算。